กับเมฆเริ่มอ่านหนังสือให้ฟัง ฉันไม่รู้ว่าผมแกะเคยอ่านเรื่องนี้มาก่อนหรือเปล่า แต่ฉันขอถ่ายทอดเรื่องราวที่เมฆนำมาเสนอให้เธออ่านด้วยก็แล้วกัน เรื่องที่เมฆอ่านมีเนื้อหาดังนี้ นิทานทองอินทร์ตอนนาคพระโขนง ที่สอง ท่านทั้งหลายบางทีจะได้ทราบบ้างบางท่านว่าเมื่อไม่สู้นานมานักแล้ว เกิดมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเรื่องหนึ่ง แต่เพราะเป็นข่าวลือบอกนอกนอกไม่ได้ลงหนังสือพิมพ์ จึงทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจว่าคงจะมีอยู่หลายท่านที่ได้รับทราบเรื่องนี้เลย หรือทราบแล้วลืมเสีย เพราะฉะนั้นถ้าข้าพเจ้าจะเล่าเรื่องซ้ำอีกคงจะไม่เป็นการขัดข้องอันใด อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่ามีคนน้อยคนที่ทราบเรื่องราวตลอด การที่เกิดมีนางนาคพระโขนงขึ้นใหม่อีกคนหนึ่ง และปีศาจนั้นดุเพียงใด บางทีจะมีผู้ทราบอยู่หลายคน แต่ที่ทราบว่าทำไมปีศาจนั้นจึงสงบไปนั้นคงจะไม่มีกี่คน ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้ทราบเรื่องราวตลอดผู้หนึ่ง เพราะฉะนั้นจะขอเล่าให้ท่านฟังดังต่อไปนี้ เมื่อสองสามปีมานี้แล้ว มีข่าวเล่าลือกันขึ้นว่าเกิดมีปีศาจดุขึ้นใหม่ที่บางพระโขนง บางปากก็กล่าวว่าปีศาจนี้คือตัวนางนาคที่ขึ้นชื่อลือนามมามากแล้วนั้น กลับมาเที่ยวหลอกหลอนคนใหม่ บางปากก็กล่าวว่าเป็นปีศาจใหม่ชื่อนาคเหมือนกัน แต่ภายหลังได้ความว่าปีศาจนี้มีผู้เห็นตามที่ใกล้ๆบ้านพันโช กำนันพันโชนั้นเป็นคนมีเงินอยู่บ้าง มีภรรยาชื่อนาค ภรรยานั้นถึงแก่กรรมลงได้แล้วประมาณปีเศษ มีบุตรชายอยู่สองคน พันโชมีความคิดจะหาภรรยาใหม่แต่ไม่มีหญิงใดกล้าเป็นภรรยาพันโช โดยเหตุที่ทราบข่าวอยู่แล้วว่ามีปีศาจที่บ้านนั้น นาคภรรยาเก่าของพันโชนั้น คนในแถวนั้นทราบอยู่ทั่วกันว่า เมื่อเวลามีชีวิตอยู่นั้น เป็นผู้หึงมาก และเมื่อจะถึงแก่กรรมได้ กล่าวไว้ว่าถ้าผัวมีภรรยาใหม่จะเป็นปีศาจมาหลอก เพราะฉะนั้นคนทั้งหลายจึงลงใจเห็นกันหมดว่าปีศาจนั้นคงจะเป็นปีศาจของนาคแน่ ปีศาจนั้นทำประโยชน์ให้แก่พันโชมาก เวลากลางคืนมีผู้เห็นเที่ยวเดินอยู่ริมคลองกระบือของพันโชเนืองๆ และครั้งหนึ่งเมื่อมีผู้ร้ายจะมาลักกระบือปีศาจนั้นก็ได้กระทำให้ผู้ร้ายนั้นต้องหนีไป เพราะได้ยินเสียงร้องอึ่งขึ้นที่ริมคอก และช่วยตักน้ำให้พันโชเต็มเต็มตุ่มทุกคืน ในเวลานั้นผู้ที่ทราบเรื่องนี้แล้วมีอยู่สองจำพวก พวกหนึ่งเชื่อว่าเป็นปีศาจจริง อีกพวกหนึ่งไม่ออกความเห็นเลย ฟังแล้วก็ลืมนิ่งไป มีคนอยู่คนเดียวที่ข้าพเจ้าทราบแน่ว่าไม่อยู่ในจำพวกทั้งสองซึ่งกล่าวแล้ว นั่นคือ มิตรของข้าพเจ้าผู้หนึ่ง ซึ่งในที่นี้ข้าพเจ้าจะเรียกว่านายทองอิน นายทองอิน เป็นคนมีสติปัญญาไหวพริบมาก ทั้งมีความรู้ดีด้วย ซึ่งทำให้ผู้ซึ่งรู้จักเขาประหลาดใจมาก ไม่ทำราชการในกระทรวงหนึ่งกระทรวงใดเลย อีกประการหนึ่ง มีผู้ไม่ทราบอยู่โดยมากว่านายทองอินทำการหาเลี้ยงชีพอย่างไร เขาไม่ได้ค้าขายไม่ได้เป็นหมอความ และดูเหมือนไม่ทำอะไรเลย แต่ก็มีบ้านอยู่อาศัยและมีเงินใช้พอเสมอ ข้าพเจ้าขอขยายความลับในข้อนี้ให้ท่านฟัง ข้าพเจ้าได้รับอนุญาตของนายทองอินให้แล้วให้ขยาย นายทองอินนั้นทำการคล้ายพลตระเวนลับ คือเป็นผู้สืบข่าวต่างๆ โดยทางเงียบๆ บรรดาพวกนักเลงสำคัญสำคัญนายทองอินไม่รู้จักนั้นน้อย แต่นักเลงเหล่านั้นไม่มีใครจะรู้จักนายทองอิน เพราะเขาชำนาญในการปลอมตัวเป็นต้น พออ่านถึงตอนนี้เมฆก็หยุดพัก เขาเงยหน้าขึ้นมาจากหนังสือ เห็นสมาชิกชมรมแต่ละคนนั่งฟังอย่างตั้งใจที่ใต้ร่มหว้าขณะนี้แน่นไปด้วยสมาชิกชมรมคนรักวรรณคดี รวมทั้งนักเรียนคนอื่นๆที่สนใจเข้าแล้วเข้ามาสมทบเพิ่มอีกหลายคน แม้จะมีคนจำนวนไม่น้อย แต่ใต้ร่มหว้าก็เงียบ นานๆจะได้ยินเสียงนกที่อยู่บนกิ่งไม้ว่าร้องดังขึ้นมาสักครั้ง เมฆเองก็รู้สึกตื่นเต้นเมื่อเห็นเพื่อนๆสนใจเรื่องที่เขาอ่าน มากกว่าที่เขาคิด ตอนนี้พวกเราคงรู้จักนายทองอินมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เมฆเปลี่ยนบรรยากาศแล้วหันไปคุยกับเพื่อนๆ เรามาฟังกันต่อไปดีกว่า ว่าเขาจะจับแม่นาคพระโขนงได้ไหม แต่ฉันอยากรู้ว่าผีแม่นาคเป็นใครมากกว่า แมลงปอซึ่งนั่งเงียบมานานแทรกขึ้นบ้าง เธอว่าเป็นคนเดียวกับแม่นาคพระโขนงที่เราดูอยู่ในหนังหรือเปล่า